สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot ครับผม ตอนนี้นะครับผมเกมก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเสาร์อาทิตย์ ก็ได้มีการ test ไททันใหม่กันอย่างสนุกสนานเลยนะครับก็เรียกได้ว่ามีภาพออกมาให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับผม ตอนนี้ครับส่วน ในแอปปัจจุบันก็มีการพูดจากหูว่าตอนนี้มีโปรเยอะมากๆเลยนะทุกคนบอกว่าโปรเนี่ยเยอะมากๆเลยพี่คอมเมนต์เข้ามานี่เจอโปรทุกตา นะครับส่วนตัวผมเองนั้นบอกได้เลยว่าปกติผมเล่นเนี่ย ไม่เคยเจอโปรเลยนะทุกคนอาจจะเป็นความดวงดีของผมก็ได้นะแต่แล้วครับผม มันก็ต้องเจอจนได้ครับคลิปนี้ผมเลยจะนำการเล่นแบบโปรเนี่ยที่ผมเจอโปรเนี่ยมาให้ดูฮะคือ ต้องเล่าก่อนครับตอนแรกเลยนะที่เล่นไปเนี่ยไม่ทันสังเกตไม่เห็นครับว่ามันเป็นโปรนะพอเล่นไปได้สักแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับโปรก็ปรากฏตัวขึ้นฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่ามันใช้โปรอะไรนะแล้วเจอเหมือนกับที่เพื่อนๆเจอไหม ไปดูเลยครับ นี่ครับผมพอเข้าเกมมาได้สักพักนะครับเป็นเกมยึดจุดสัญญาณครับทีมของผมเองก็บุกอย่างหนักนะ เริ่มต้นได้ไม่นานครับแล้วก็เกิดสิ่งผิดปกติฮะนี่ครับโอ้โห วิ่งพรวดมาเลยครับผมตอนแรกเลยผมก็ไม่แปลกตอนแรกผมก็เล่นตามปกตินะ ก็ไม่นึกครับว่าจะเจอแบบนี้ฮะนะครับก็เป็นลักษณะเหมือนโปรวิ่งเร็วครับผม นะวิ่งเร็วมากๆนะครับเวลาเรายิงเนี่ยเลือดก็ลด อยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่ายิงแล้วเลือดเขาจะไม่ลดนะครับลดอยู่เหมือนกันนะไม่ได้เป็นอมตะแต่วิ่งเร็วมากๆครับแบบเคลื่อนที่ไวครับ นะ เดี๋ยวดูกันอีกทีครับพอไอ้เจ้านี่มันวิ่งไปทั่วครับนู่นครับอยู่ข้างล่างแล้วนะ สังเกตที่รายชื่อครับพวกนี้ไม่ใช่นะทุกคน นะครับ นี่ครับมาถึงเปี้ยงครับ นะครับโน่น นะครับ ชนทีเดียวเลือดผมยุบหัวภาพครับ นี่ฮะ นะครับมีการวิ่งเข้ามาชนวิ่งเข้ามาระเบิดนะครับตัวลอยวิวๆเลย นะครับก็บอกได้เลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เจอโปรมานานมากๆนะครับนานๆจะเจอสักทีครับแล้วเนี่ยก็เป็นครั้งล่าสุดที่ผมเจอนะครับนี่ครับปิ้วผ่านไปเลยฮะไอ้ผมก็พยายามยิงครับ นะครับผมก็พยายามยิงครับมันยิงไม่โดนนะทุกคนนี่ฮะ นะครับยิงไม่ค่อยโดนนะ ผมก็ไม่ซีเรียสพอเห็นว่าโปรแล้วปุ๊บเนี่ยยังไงก็เจอโปรอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสนะเดี๋ยวไว้รายงานครับท้ายตรงท้ายเกมอะไรประมาณนี้ครับแต่จะให้ออกไปเลยก็ ไม่มีประโยชน์ครับวันนี้ก็เลยบันทึกภาพให้เพื่อนๆรับชมกันเฮ้ยมันมีโปรอย่างนี้ด้วยนะครับเห็นเพื่อนๆหลายคนมีโปรนะครับคอมเมนต์เข้ามาโปรหลายแบบนี้ครับ ชนอย่างนี้นะครับผมตัวลอยฮะ หุ่นตัวไหนเลือดเยอะหน่อยก็จะไม่เป็นไรนะมันก็ลดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับใครแตะ นึกว่าจะฆ่าโปรได้ครับที่ไหนได้ นะครับไม่ไหวฮะ นะครับมันพุ่งชนนะครับ เลือดเยอะๆเนี่ยถ้าเลือดน้อยๆนี่ทีเดียวแตกเลยนะแต่ถ้าเกิดเลือดเยอะๆอย่างตะกี้ครับพุ่งชน2ทีดูไซรอสครับนี่ฮะ จังหวะนี้วิ่งมาเฉี่ยวมาชนนี่ยุบไปหน่อยเดียวครับ นะครับตอนที่ยังเป็นลูกบอลครับผมเปิดโล่ยิงฮะ แต่ตอนนี้ครับพุ่งมาแล้วครับผมกดไม่ทันนะทุกคนโอ้โหมันชนทีเดียวแตกเลยอะนะครับ แน่นอนจริงๆครับ ไม่ได้เก่งนะครับคนพวกนี้ฮะนะฮะมันไม่ได้มีความเก่งครับไม่ได้มีฝีมือครับ มีแต่ ความขี้โกงฮะที่อยู่ในตัวนะครับ ไม่รู้โกงไปเพื่ออะไรนะทุกคน นะได้คะแนนไปก็ไม่ภาคภูมิใจฮะเรื่องของแบบนี้ใครเห็นเข้าก็ ทุเรศอ่ะบอกได้เลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องดีนะ คนที่ใช้โปรนี่ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องเล่นละครับ ยังไงเล่นไปคุณก็ชนะอยู่แล้วนี่ครับใช้โปรอันนี้ก็อยู่ช่วงท้ายคลิปนะฮะที่ช่วงกดรายงานครับ ผมก็กดรายงานไว้แบบรัวๆเลยเอาแบบย้ำๆเลยนะ นี่ก็เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนได้รับชมครับว่ากดรายงานกดยังไงนะครับหลายๆคนถามเข้ามาพี่ ต้องทำยังไงนี่ครับดูคลิปดูตรงนี้เป็นตัวอย่างเลยนะผมกดรายงานแบบรัวๆครับนะครับ อะไรกันนะนะครับ แม่ ดีนะครับที่ไม่เจอบ่อยเนี่ยถ้าเจอบ่อยๆก็คงจะหัวร้อนเหมือนเพื่อนๆบอกนะทุกคนก็เอามาให้ดู <laughs> เอามาให้ดูกันครับนะว่าผมเองก็เจอโปรเหมือนกันแต่ถามว่าผมเลิกเล่นไหมไม่ครับก็แล้วแต่ใครอยากโปรก็โปรไปครับส่วนผมก็เล่นต่อไปแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ผมชอบนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้เจอทุกตาครับไปเล่นเกมไหนก็เจอแต่โปรนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย ไอโปรไอแม่ย้อย